ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของแม่น้ำปั่น วันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกหก ตำลาววันนี้วิ่งรูด แปด และ สอง ฟัน แปด แปดเจ็ด เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดศูนย์ ชุดสี่ตัว แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ตัวกัน หกเก้า และ ห้าสาม แนวทางโดยแม่น้ำปั่น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ